ต่อครับ
ซ้าย ขวาไปว่าไง หรือเปล่า เต็มซ้าย ขวา ไป สามซ้าย ขวา ขึ้นไป ลงซ้าย ลงขวา ไป เหยียบหนึ่งจิก เหยียบสองจิกเอาหน้าขาไป
นี่นะครับ
ถึงแล้ว
5ชั้นเหยียบหัวบิดนะครับผม
หนึ่งสองสาม หก มา ช้า เหยียบแล้วนะเต็มเปลี่ยนจับหนึ่งสองสาม ไปเปลี่ยนจับ หนึ่งสองสาม
ฮึบโอ้ยนี่มึงตกเสียบหรือมึงทิ้งบอมเนี่ย ขอบพระคุณครับตบมือนะครับผม